สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 410 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องนะคะหลากหลายรายการเลยนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ ขอเริ่มกันที่พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการที่ 1 นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ เป็นพระสมเด็จโตนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ เนื้อผิวประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ เหมือนมีมา 2 เหรียญได้ไง องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันเลยนะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมนะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมใกล้ๆกันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงนะคะ ปี 17 นะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปี 17 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ ถ้าดูไม่ทันยังไงนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 รายการที่5นะคะเป็นพระ นั่งอยู่บนไก่แบบนี้นะคะองค์นี้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะน้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกับหน้าพระนะคะพี่พระรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะบางองค์รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะคะพี่ๆลองเลือกดูเลือกชมกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะหลวงพ่อไปนะคะองค์นี้รายการที่5นะคะค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะเขียนที่ระลึก2478นะคะองค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะเป็นพระปิดตานะคะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะปี19นะคะหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะเป็นพระปิดตานะคะองค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะค่อยๆส่องให้ดูตัวยันอักขระด้านหลังกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดนะคะรายการที่8นะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะปีพ.ศ. 2512นะคะปีพ.ศ. 2512หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะองค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ รายการที่9นะคะเป็นพระหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะเป็นพระหลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญเสมานะคะเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะองค์นี้นะคะส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังกันเลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่9นะคะองค์นี้เป็นรายการที่9นะคะต่อไปรายการที่10นะคะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดนะคะด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะเป็นเหรียญเสมาแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเขียนว่างานเรื่องสมณศักดิ์นะคะวัดสำเภาเชยปี45นะคะองค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะรายการที่10นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะเหรียญรอหลวงพ่อไปรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่10นะคะองค์นี้เป็นรายการที่10นะคะที่ระลึก2478นะคะเขียนว่าที่ระลึก2478นะคะองค์นี้รายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะรายการที่11นะคะเป็นพญาเต่าเรือนนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงปู่หลิวนะคะ เขียนว่าอันนี้ชื่อรุ่นปลดหนี้นะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ องค์นี้รายการที่ 12 นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นรูปตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมที่ระลึกงานทำบุญส่งน้ำปี 2517 นะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค องค์นี้รายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ รายการที่ 14 ด้านหลังหนุมานเขียนที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาปี 2521 นะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ เนื้อกระไหล่แบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อคงนะคะพญาเต่าเรือนหลวงพ่อคง ชื่อรุ่นปลดหนี้นะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะพญาเต่าเรือนเนื้อกระไหล่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญหลวงเป็นรูปหล่อหลวงพ่อสำเร็จนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อสำเร็จนะคะ อันนี้ก็มีคราบจากการเก็บนะคะพี่ หลวงพ่อสำเร็จนะคะ แบบนี้เลยนะ ก็มีคราบดินคราบอะไรบ้างนะบางทีเนาะ เหรียญมีพระมีประสบการณ์นะคะ แบบนี้ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อสำเร็จนะคะ องค์นี้หลวงพ่อสำเร็จรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นพระรูปทรงใบโพนะคะ พระรูปทรงใบโพรายการที่ 17 นะคะ นี่นะค่อยๆส่องให้ดูให้ชมเลยนะคะ บางองค์รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นปี 2500 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ 25 ศตวรรษ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ 20 นะคะ พระพุทธศักราช 2512 นะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวยันอักขระเป็นรูปวงกลมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ อันนี้มีลูกค้าสอนไว้เนาะ เหมือนเป็นเหรียญพระอาจารย์นองนะคะ องค์นี้ปี 2513 นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เดี๋ยวค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 22 นะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าพระอาจารย์ดีเจ้าอาวาสวัดอโศการามนะคะ เหรียญนี้รายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นรูปพระเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นพระเป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่ 23 นะคะ องค์นี้รายการที่ 23 นะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวง <coughs> พ่อทวดนะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ วัดพระโคะนะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะคะ มีราบเลื่อนยศปลอดภัยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นตาโร่แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 24 นะคะ องค์นี้รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นพระนะคะ แล้วก็มีฝังดอกไม้ไว้ตรงหน้าอกท่านแบบนี้ด้วยนะคะ รูปทรงคล้ายๆหลวงพ่อโตนะคะ รูปทรงคล้ายนะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบชื่อพระเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ <coughs> รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระครูกรุณาวิหารี วัดกิ่งแก้วนะคะ หลวงพ่อวัดกิ่งแก้วแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตารายการที่ 27 นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมเลยนะคะ เป็นปิดตามีเส้นเกษาด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่ 28 เขียนว่าวัดโคสิตารามนะคะ เขียนว่าวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 29 นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวพระกันแบบนี้เลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 30 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นท่านพ่ออิ่มนะคะ เป็นเหรียญท่านพ่ออิ่มนะคะ เหรียญหล่อนะคะ หลวงปู่อิ่มแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 31 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 เป็นเหรียญหลวงพ่อแจงนะคะ เหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อแจง องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวสวยๆสะดุดตาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานไหมคะ ทรงพญาครุฑแบบนี้ด้านหลังมีฝังตะกรุดนะคะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อผิวสีดำนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อผิวสีดำแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ องค์นี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จทรงสามเหลี่ยมด้านบนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จรายการที่ 36 นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อคุกรักสีแดงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 37 นะคะ องค์นี้รายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ องค์นี้รายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นเหมือนพระศิวรีนะคะ เป็นเหมือนพระศิวรีนะคะ องค์นี้รายการที่ 39 นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 39 นะคะ องค์นี้รายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 รายการสุดท้ายนะคะ เป็นพระสมเด็จมีเส้นเกษามีเนื้อคุกรักแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 40 นะคะ องค์นี้รายการที่ 40 ให้เป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ ที่เหลือนะคะน้องฝากติดตามนะคะ ที่เหลือน้องฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ก็ถ้าชอบใจถูกใจองค์ไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ